สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมาเล่นเกม Mario กับเจ้าตัว Nintendo Switch 2 ซึ่งพีทำการสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ พีจะขอทำการเล่นเกมเลยนะครับผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอใหญ่จริง พีเล่นมาหลายตาแล้วรู้สึกฟินมากครับ มาดูว่าตัวหน้าจอหรือว่าแสดงผลออกมาสีสัน ถือว่ามีความสวยงามจริงครับนี่ ซึ่งพีก็จะเล่นเป็นตัว Single Player นะครับ นี่ครับผม มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างผมนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีสันของหน้าจอมีความสวยงามจริงครับ นี่ นะครับผมมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งพีก็จะขอเลือกตัวละครนี้นะผมนี่ คือพีชอบกับ UI มากครับ น่ารักมากเลย อันนี้ขอชื่นชมครับ พีก็จะขอเลือกเป็น คันนี้แล้วกันครับ นี่ครับผม นะครับผมเราก็เลือกผมว่าจะเอาประมาณไหนครับ ส่วนตัวพีก็ชอบหลายด่านนะผมด่านนี้ก็ได้นี่ครับ มีแต่ด่านรักนี่ครับผมพีเอาสัก100 ซีซีนะครับ นี่ มาดูว่า เป็นยังไงบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าแบตครับ แบตก็ประมาณ2ชั่วโมงผมในการชาร์จต่อ1ครั้งนะครับ นี่ โหหน้าจออย่างสวยอ่ะ พีชอบหน้าจอมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ อย่าง work อ่ะ เอาตรงนะ work มากเลยครับ พี่อาจจะไม่เก่งนะครับผมก็เล่นให้ดูเฉยๆนะครับว่าเป็นไงบ้างแต่พี่เล่นมาหลายตาแล้วรู้สึกว่า happy มาก เป็นเครื่องเล่นในฝันของพี่เลยเพราะว่าพี่ชอบเกมที่เป็นของค่าย Nintendo นะครับผมอยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ผมที่ตะกร้าสินค้าทำการกดสั่งได้ผมหรือว่าใต้คลิปนะครับมาดูว่าเป็นยังไงบ้างผมตัวนี้นะครับนี่ปุ่มกดง่ายมากแล้วก็ขนาดถือว่า จับแล้วพอดีมือมากครับ นี่ลำโพงเสียงดีมากอันนี้ขอชื่นชมตัวลำโพงเลยนะครับ นี่ครับผมบอกเลยสุดมากดูผมน้ำโอ้กราฟิกบอกเลยว่าสุดมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ครับ พี่ชอบกราฟิกมาก โอ้ บอกเลยว่า น้ำแบบคือแบบสีดีมากเลยครับผมอันนี้ขอชื่นชมตัวน้ำนะครับ มาผมมา โอ้เพลินมากครับบอกเลยว่าเพลินจริง ผมมาดู พี่ชอบลำโพงมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าลำโพงอ่ะเสียงดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ จริงจริงๆใส่หูฟังก็ได้นะครับ เพราะว่ามีหูฟัง 3.5 นะครับ เราทำการน็อกรอบได้นะผมตัวนี้นะครับ นี่ พี่ชอบหน้าจอมากสวยงามจริงครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าหน้าจออย่างสวยอ่ะ ฟินมาก หน้าจอโคตรฟินเลย นะผม คือเอาตรงนะมันดูดีมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่ โคตรสุดอ่ะ มาดูว่าเป็นไงครับผมนี่พี่เล่นต่อนะครับ แล้วก็มันรู้ว่าแบบระบบดีมากเลยอ่ะ สั่นดีมากอ่ะ โหทำหน้าจอออกมาถือว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ เนี่ย โอ้ไม่โดน เนี่ย มาเรา โอ้โคตรเพลินอ่ะ แล้วจัดการความร้อนดีมากเลยนะครับผม ถือว่า Nintendo Switch 2 อ่ะ บอกเลยว่าสุดมาก โอ้ย มา เราจะเอา2ครับผม เอา2นี่ พี่ชอบกราฟิกของตัวหน้าจอมาก โอ้ โดนสอยโดนสอยโดนสอย ไม่เป็นไร เราก็สอยคืนครับ เราสอยคืนตอนนี้เราอยู่ที่4อยู่นะครับ ไม่เป็นไรเราแก้มือได้ พี่ชอบภาพแบบรู้สึกว่าเป็นเกมที่แบบภาพสวยอ่ะมันแบบมันมองแล้วมันสบายตามันเพลินดีอ่ะ เราโดนสอยก่อนเลย โห ให้สี่ครับ <laughs> บอกเลยว่าภาพสวยมากครับกราฟิกดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ พีก็เลยไม่เก่งขออภัยนะครับนี่ ภาพอย่างสวยอ่ะพีชอบตัวภาพมากครับผมตัวนี้นะครับ กราฟิกสวยจริงอันนี้ขอชื่นชมครับผม นี่ น้ำหนักถือว่า500ประมาณ500กรัมนะผมหรือว่า5ขีดก็ถือว่าโอเคนะผมตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งพีก็เล่นมาบอกเลยว่าสุดจริงครับ อันนี้แบตครับตอนนี้แบตประมาณ 91% นะครับ ชอบตัวนี้ พี่เอาตัวนี้เนี่ยทำแบบนี้ นี่ เรารถแล้วก็คันนี้ครับผม เราเอานี่ครับผม504เลยครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างผมแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับ <laughs> โอ้จอสวยอ่ะอันนี้ขอชื่นชมครับ จัดการความร้อนดีมากอันนี้พี่ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ อันนี้พี่ติดฟิล์มกระจกแล้วนะครับ มาเรามา โหกราฟิกโคตรดีเลยอ่ะ โอ้เราพลาดเลยครับ โคตรสุดเลยอ่ะ เล่นดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ เราก็อยู่ลำดับ 5 อยู่นะครับ อืม โอ้ยภาพสวยมาก <laughs> เพลินมากเลยครับผมบอกเลย ที่หนึ่งนี่นำไปไกลมากเลยครับ <laughs> โอ้เพลินมาก มาผมมา โอ้ โอ้แบบ พี่รู้สึกว่าเล่นดีมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าแบตครับผมตอนนี้อยู่ที่ 85% ก็ถือว่าแบตพอรับได้นะครับผมถือว่าโอเคอยู่สำหรับพีนะครับ บอกเลยว่า work มากครับ โคตรฟินอ่ะ เดี๋ยวผมพีก็จะขอจบคลิปผมในการเล่นเกมตัว Mario ผมกับเจ้าตัว Nintendo Switch 2 เพียงเท่านี้นะครับ บอกเลยว่าสุดมาก พีชอบมากครับผม โคตรฟินเลยอ่ะ เล่นโคตรดีผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ